สวัสดีครับ ผมวิระจากบูธ Bike and Body นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าใหม่ล่าสุดของเราเป็นที่แรกในเอเชียเลยก็คือ ตัวขาวัดสองข้าง Dura-Ace ของ 4i ตัวนี้ที่ทีม Etixx Quick Step ใช้อยู่ในทัวร์ อย่างที่เห็นในรูปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่โปรใช้จริง ๆ ซึ่งเราได้มาที่แรกของเอเชียเลย ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นจักรยานของ Dare ตัวนี้จะเป็นเฟรมผ่า โชว์เนื้อคาร์บอน ซึ่งความละเอียดของ เนื้อคาร์บอนของ Dare ก็คือจะไม่มีฟองอากาศข้างในเลย ข้างในจะเรียบมาก จะทำให้มันเรา สามารถมั่นใจ 100%ว่ามันจะไม่มีรอย crack ข้างใน ซึ่งอาจจะทำให้เฟรมแตกหรือร้าวโดยที่ไม่มีสาเหตุได้ ซึ่งตรงนี้เขาจะ ตั้งใจเป็นพิเศษที่จะไม่ให้มีฟองอากาศ แล้วก็จะมีรถ ของ Dare แนะนำหลายรุ่นนะครับ มีตัว VSR ตัว Aero ของ Dare ตัวนี้ได้รางวัล Red Dot Design Award 2016 มีในงานจะมี 2 สีคือสีดำ Gun and Roses กับสีแดงคันนู้นนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวขึ้นเขา Mountain Race 1 ตัวนี้จะเบามาก เฟรมเปล่าตกประมาณ 7 ขีดกว่า แต่ว่าได้ความ stiff และความแข็งแรงเทียบเท่ากับ เฟรมที่ราคาแสนกว่า ในราคาที่ไม่ได้แพงเกินไปแค่ 78,000 ในงานแถมแฮนด์ stem คาร์บอน แล้วก็จะมีรถ TT ของ Dare คันนี้นะครับ คันนี้จะไซส์พิเศษ ผู้หญิงตัวเล็กๆ สูง 150 กว่า สามารถขี่ได้ ซึ่งจะหาได้ยากในรถ TT ที่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นล้อ 650C ตัวนี้ใช้ล้อ 700C ได้เลย มันจะทำให้รถไม่สูญเสียความ aerodynamic ตัวนี้จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากสุภาพสตรีนะครับ และในงานเรายังสามารถ ให้ลูกค้า ทำการ customize สีลองดูก่อน ซึ่งปกติอ่ะค่าทำสี custom จะต้องจ่ายเพิ่มพิเศษประมาณ 8,000 บาท แต่ในงานเราพิเศษใครสั่งซื้อในงาน สั่งสีพิเศษได้ฟรี ไม่ต้องเพิ่มเงิน 6-9 ตุลาคมนี้นะครับ อันสุดท้ายก็คือจะเป็นจักรยานเคโมจากอิตาลี ตัวนี้จะมีโปร ที่ยุโรปใช้อยู่ของเคยไป ทีมบีพิงของอิตาลี แล้วก็ไปแข่งริโอ 2016 มาแล้ว ตัว ทีมชาติอิตาลีผู้หญิงตัวโอลิมปิก เฟรมเคโมมีความพิเศษตรงที่ว่าตัวนี้จะใช้คาร์บอน Textreme มีความเบาแต่เหนียว stiff คันนี้ทดสอบโดยการ จากคนในทีมล้มมาหลายครั้งคือแข็งแรงมากจะไม่มีรอยแตกหักเลย แล้วก็จะมีตัว R5 ทำราคาพิเศษโปรโมชั่นเหลือ 59,000 เท่านั้น แล้วก็มี R1 ตัว Complete ทั้งคัน 55,000 เป็นคาร์บอน Complete มาพร้อมกับกรุ๊ป105 แล้วก็ล้อ Mavic Edit ซึ่งถูกมาก ๆ ครับ ใครที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อจักรยานยี่ห้ออะไรลองแวะมาดูที่บูธของเรา เดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ได้ทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ